เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นครับข้างหน้า พร้อมไหมครับพร้อมไหมชอบไหม โอ้โห อะไรนะครับ ไม่ได้ยินเหรอฮะ อ๋อขอบคุณมากครับผมนะฮะ ขอบคุณครับ มีพวงอะไรขายตรงนู้นนะฮะซื้อได้ นะครับผม อะไรนะฮะ
ขอค่ารถกลับบ้าน
ขอค่ารถกลับบ้าน ยากนะ เรื่องเงินอย่าพูดกันเลย จริงๆแค่ค่าบ้านนี่ก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย นะ ใครจะมีใครจะมีบ้านแบบมีลิฟต์ในบ้านนะ
คนเขาก็จะ
ตึกตึกแถวกี่ห้องนะ
คนก็จะเข้าใจผิดไงว่ามีลิฟต์ในบ้านอีกบ้านไหนนี้มันต้องรวยแน่ๆเลยว่ะ หารู้ไหมลิฟต์ไว้ใช้
เป็นบ้านเป็นกูกูเห็นกูว่ารวยอ่ะ จริงๆอะไร
เอาไว้ใช้ทำงาน
พูดอย่างเงี้ยอยากเป็นลูกสะใภ้บ้านเนี่ย อ่า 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 เออเนี่ยต่อไปเพลงสุดท้ายแล้ว
เพลงสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
เร็วมาก
เร็วมากจริงๆเนี่ยเราเริ่มตอนทุ่มครึ่งใช่ไหม
อ่ะ กี่โมงแล้ว
โอ้ เพิ่งสองทุ่ม อะไรนะฮะ
คุยกันเลยคุยกัน คุยก่อนคุยก่อน
ไม่รู้เรื่องอ่ะพูดตรงๆอยู่บนนี้ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ฝั่งนี้ดูเฮฮานะฝั่งนี้เริ่มเงียบแล้ว ฝั่งนี้นะฮะ อะไรนะฮะ นั่งก่อน นี่เขาจ้างเราร้องเพลงกันมาทอล์กโชว์ไว้
เข้าใจเข้าใจเขาจ้างเขาจ้างเรามาร้องเพลงแต่เราก็ดันทะลึ่งทอล์กโชว์ไปด้วยไม่เป็นไร
จริงไหม
นะฮะ
อ่ะมีอะไรจะคุยอีกไหม อะไรฮะ
เยอะแยะ ถามเรื่องชาไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะมีให้คุยต่ออีกอยู่ด้านหลังเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จก่อน
มี
มีให้เล่นเกมเดี๋ยวแจกหมีเหมือนเดิม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะติดตามพวกเราในปริศนาฟ้าแลบด้วยนะครับ
ไม่ต้องดู
ดู
ไม่ต้องดู
หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วอยากจะบอกว่า
เฮ้ยวันนั้นนอนน้อย
เหรอ
วันนั้นนอนน้อย
เทปนี้พีคมากๆเทปที่ผมสองคนเนี่ยไปเนี่ย ไปไปหาดูกันไปหาดูกันผมจะไม่บอกว่าข้างในไส้ในเป็นยังไงบ้าง
ไปออกครั้งเดียวก็พอแล้วไปครั้งที่สองอ่ะไม่ต้องดู
ดู ดูดูนะ
แป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะ
ความหวังของทีม
จริง โอ้แหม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  ถ้าชนะได้ก็ว่าไปอย่าง
เอาก็บอกอย่างนี้หมดเลยเขาก็รู้หมดสิว่าเราไม่ชนะ
เอาก็รู้เขารู้ไปเขาไปหมดแล้วเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย รู้ไหมล่ะ จริงเหรอโกหก โอเคแล้วแต่ เราไม่เถียงแล้ว
เพลงเพลงสุดท้ายเลยไหม
อ่าฮะ เพลงสุดท้ายก็ดี
โอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ เฮ้
วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม